หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ห้าสิบสี่ซื้อคนกลางถนน ถ้าทางนางป่วยจนแทบไม่ไหวแล้วใครจะซื้อกันสุดท้ายก็ไม่แคล้วต้องหาซื้อย่ามาห่อม้วนแล้วฝังทิ้งไว้ตามเนินข้างทาง โถน่าสงสาร แม่ครัวของหอสุราชื่อดังฝีมือครัวจะต้องดีมากแน่น่าเสียดายที่ป่วยหนักเจ้าดูนางไอสิคงมิได้เป็นฝีในปอดกระมัง ฝีในปอดเช่นนั้นก็ติดต่อกันได้สิ พวกเราอย่าเข้าไปมุงกันนะ ถ้าเกิดติดโรคขึ้นมา ก็มีแต่รอความตายที่บ้านแล้ว คนสองคนที่คุยกันอยู่ไม่ไกลต่างหันมามองหน้ากันแล้วพากันถอยจากไปแต่กู้เยี่ยกลับถูกคำคาดเดาที่ว่าฝีมือครัวจะต้องดีมากแน่ ดึงดูดไว้อาการเจ็บป่วยของหญิงผู้นั้นน่าจะเกิดจากได้รับไอหนาวเย็นแต่ไม่ได้รับการรักษาให้ทันท่วงทีจึงกลายเป็นปอดอักเสบ ในยุคที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะเช่นนี้โรคปอดอักเสบอาจถือเป็นโรคที่รุนแรงถึงชีวิตแต่สำหรับกู้เยี่ยใช้แค่ยาไม่กี่ตัวก็ได้แล้ว ต่อแต่นี้กู้เยี่ยจะมีรายได้อย่างน้อยเดือนละสองร้อยตำลึงเงินหากเลี้ยงคนเพิ่มขึ้นอีกสักคนคงไม่หนักหนาอะไรสิ่งสำคัญก็คือ นางไม่อยากทรมานตัวเอง ทนฝืนกินอาหารที่ยากจะกลืนลงคอนั่นอีกต่อไป นางอึดอัดจะแย่แล้ว สองตำลึงเงินมีคนซื้อหรือไม่แม่ครัวฝีมือดีเพียงแค่สองตำลึงเงินหากท่านไปซื้อหาเด็กรับใช้สักคนจากนายหน้า ก็ยังไม่ได้ราคานี้เลยนะ ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผู้นั้นถลึงมองแม่ครัวด้วยแววตาดุร้ายคนที่มุงดูอยู่รอบๆล้วนกล่าวกันว่าหากไม่มีใครซื้อตัวหญิงผู้นี้ไปนางคงจะอยู่ไม่พ้นคืนนี้แน่ กู้เย่เห็นชายฉกรรจ์ผู้นั้นเงื้อแส้ในมือทำท่าจะฟาดลงบนตัวแม่ครัวนางก็รีบตะโกนออกไปหยุดก่อนข้าจะซื้อคนผู้นี้เอง ชายฉกรรจ์หันมาไล่มองเสื้อผ้าที่ไม่เข้าตาบนตัวกู้เย่ก่อนจะขมวดคิ้วกล่าวอย่างเอือมระอาไปซะไปไปเล่นข้างๆนั้นเถอะแม่หนูน้อย ถ้าจะซื้อคนก็ให้ผู้ใหญ่ในบ้านเจ้ามา ทำไมต้องให้ผู้ใหญ่มาด้วยเล่าแค่เอาเงินให้ท่านก็ได้แล้วไม่ใช่หรือ กู้เย่ล้วงแขนเสื้อหยิบเงินสะเก็ดออกมาก้อนหนึ่งน้ำหนักมากกว่าสองตำลึงแล้วโยนไปทางชายฉกรรจ์ผู้นั้น ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่รับเงินไว้ในมือหลังจากโยนกันน้ำหนักดูก็พยักหน้ากล่าวเงินมาของส่งครบจบกระบวนหนึ่งแม่นางน้อย ใช่ว่าข้าหวังซานจะไม่เห็นแก่คุณธรรมข้าให้โอกาสเจ้าคิดใคร่ครวญครั้งสุดท้ายหากนำคนไปแล้วผู้ใหญ่บ้านเจ้าจะมาขอคืนก็อย่าคิดว่าข้าจะยอมคืนเงินให้เจ้านะ ไม่ต้องใคร่ครวญแล้วเงินสองตำลึงเป็นของข้าข้าหาใหม่เองได้ท่านลุงข้าพาคนไปได้หรือยังเมื่อชายฉกรรจ์พยักหน้ากู้เยี่ยก็เดินไปยังข้างกายหญิงผู้นั้นแล้วประคองแขนนางลุกขึ้นมา หญิงแม่ครัวยังไอรุนแรงออกมาระลอกหนึ่งหลังจากสงบลงแล้วใบหน้าซูบซีดของนางก็เผยสีหน้าสิ้นหวัง แม่นางร่างกายของข้าดูทีจะไม่ไหวแล้วท่านนำเงินกลับคืนไปเถิดแค่แค่ ท่านนะอาการของท่านแค่เจ็บป่วยเล็กน้อยเพียงแต่เป็นเรื้อรังมานาน ถึงได้รุนแรงขึ้นเช่นนี้ข้าเพิ่งออกมาจากร้านจี้หมินถัง ข้ารู้จักกับหลงจู้ที่นั่นดีข้าจะพาท่านไปให้ท่านหมอตรวจดูสักหน่อย ยารักษาโรคปอดอักเสบที่กู้เยี่ยมีในมือเป็นของที่กักตุนไว้จากชาติภพก่อนหากจะนำออกมาใช้ก็ต้องหาวิธีปิดบังซ่อนเร้น เช่นนั้นก็ให้ท่านหมอประจำร้านจี้หมินถังเขียนใบสั่งยามาก่อนแล้วนางค่อยสับเปลี่ยนเป็นตัวยาของนางก็ได้แล้ว ขณะที่กู้เยี่ยประคองแม่ครัวมาเจอพี่ชายแล้วพากันเดินไปที่ร้านจี้หมินถังในตรอกลับตาคนสายหนึ่งชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่กล่าวกับผู้ชายท่าทางไม่สะดุดตาสองคนว่า งานสำเร็จแล้วนี่เป็นเงินยี่สิบตำลึงที่หญิงผู้นั้นให้มา ส่วนนี่อีกสองตำลึงของแม่นางน้อยผู้นั้นพวกเจ้าแบ่งไปคนละเจ็ดตำลึงของข้าแปดตำลึงไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วพวกข้าแค่คุยกันอยู่ด้านหลังแม่นางน้อยเท่านั้น ท่านต่างหากพี่ใหญ่ที่ต้องแซงโหมประโคมเรื่องเป็นชั่วยามสมควรแล้วที่ท่านจะได้ส่วนแบ่งเยอะที่สุด ชายคนหนึ่งในนั้นกล่าวพลางรับเงินไป อีกคนหนึ่งพอรับเงินแล้วก็ถามขึ้นด้วยความข้องใจพี่ใหญ่ท่านว่าหญิงผู้นั้นมีจุดประสงค์อะไรกันแน่แม่นางน้อยผู้นั้นดูไม่เหมือนคุณหนูตระกูลคนรวย แล้วเหตุใดนางถึงต้องวางแผนหาทางเข้าใกล้แม่นางน้อยด้วยแถมยังไม่กลัวอากาศหนาวยอมปล่อยให้ตัวเองตากลมจนแทบทนไม่ไหว ถ้าดูอาการนางแล้วไม่น่าจะแกล้งทำคงจะไม่เป็นอะไรไปจริงๆใช่ไหม เจ้าจะสนใจอะไรมากมายไปทำไม พวกเราทำงานแล้วก็รับเงินมาเรื่องอื่นไม่เห็นต้องไปห่วงกังวลเลยไปกลับเมืองเหยียนเฉิงไปหาของกินดีๆ กินกับพี่น้องพวกเราสักมื้อที่ธุรกันดารเช่นนี้แม้แต่หอสุราที่เข้าท่าเข้าทางก็ยังไม่มีเงาร่างของชายฉกรรจ์และชายสองคนนั้นค่อยๆลับหายไปตรงมุมถนน ที่ร้านจี้หมินถังหลงจู้ฝังอยู่ในร้านพอดีเขากำลังจัดการยาสมุนไพรที่รับซื้อจากกู้เยี่ยเมื่อเห็นกู้เยี่ยพยุงหญิงท่าทางสะบักสะบอมคนหนึ่งเข้ามาก็รีบซักถามเกิดอะไรขึ้น นี่คือ คุณน้าท่านนี้ป่วยหนักท่านหมอผู้เฒ่าได้โปรดช่วยตรวจดูให้หน่อยเถิดกู้เยี่ยพาหญิงผู้นั้นมานั่งบนม้านั่ง รอให้ท่านหมอผู้เฒ่าตรวจอาการคนไข้ตรงหน้าตอนนี้เสร็จและเขียนใบสั่งยาให้เด็กลูกจ้างจัดเขาถึงเดินมาตรวจชีพจรของนาง หมอผู้เฒ่าท่าทางเปลี่ยนเป็นเงียบงันนานสองนานกว่าจะหดมือกลับไปถอนหายใจเอ่ยว่าโรคของเจ้าเป็นเพราะลมหนาวรุกเข้าปอด ปล่อยให้ยืดเยื้อยาวนานจนเสมหะอุดกั้นปอดข้าจะเขียนใบสั่งยาให้แต่จะรักษาชีวิตได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นกับดวงของเจ้าแล้ว แม่นางน้อยท่านหมอไม่อาจรักษาโรคของข้าเช่นนี้ท่านก็อย่าสิ้นเปลืองเงินทองเลยหญิงแม่ครัวไอพลางยับยั้งกู้เยี่ยไม่ให้เสียเงินจัดยา ท่านน้าเหยียนระหว่างทางกู้เยี่ยพูดคุยกับนางจนรู้ชื่อรู้สกุลแล้วเพียงเตือนว่าหากไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าได้ผลหรือไม่ท่านกลับบ้านไปกับข้า วิชาแพทย์ของอาจารย์ข้าก็ดียิ่งนักครั้งก่อนข้ายังใช้วิธีที่อาจารย์สอนช่วยชีวิตคนที่โรคหัวใจกำเริบกลับมาได้เลยไม่แน่ว่าเขาอาจจะรู้วิธีรักษาโรคของท่านก็ได้ หมอผู้เฒ่าได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าแม่นางน้อยกล่าวไม่ผิด ข้าเคยเห็นมากับตา นางเป็นผู้พาคนที่หยุดหายใจไปแล้วกลับมาจากตำหนักพญายม แม้อาการของเจ้าจะรุนแรงแต่หากอยู่ในมือของหมอเทวดาก็อาจไม่นับว่าเป็นอะไรได้ กู้เย่เห็นเด็กลูกจ้างยกน้ำชาออกมาจากด้านในก็ลุกขึ้นไปรับชาแล้วอาศัยช่วงที่ทุกคนกำลังสนใจอยู่แต่กับคนไข้ ล้วงหยิบยารักษาโรคปอดอักเสบออกมาจากห้วงมิติอย่างรวดเร็วยาชนิดนี้มีสรรพคุณดียิ่งกว่ายาปฏิชีวนะทั้งยังไม่มีผลข้างเคียงอีกด้วย กู้เย่เทยาซึ่งไร้สีสันนี้ลงไปในน้ำชาก่อนจะส่งชาให้น้าเหยียนดื่มชาร้อนอบอุ่นร่างกายหน่อยเถิดเหยียนชิวถงต้องการทำภารกิจที่เจ้านายมอบหมายมาให้สำเร็จจึงทุ่มเทลงไปมาก นางรู้มาว่า ผู้ที่เป็นเป้าหมายรู้วิชาแพทย์ระหว่างเดินทางมาตลอดสามวันถึงยอมอาบน้ำเย็นทุกคืนเพื่อแสดงให้สมจริง และเพื่อให้อาการดูสาหัสรุนแรงนางยังไม่กินอาหารเลยสักมื้อเมื่อเช้านี้ก็นั่งตากลมหนาวอีกหนึ่งชั่วยามกว่าแม้แต่ตัวนางเองก็รู้สึกว่าชีวิตของตนหลุดลอยไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไม่ได้ภารกิจที่เจ้านายมอบหมายยังไม่สำเร็จลุลวงเลยตนยังตายไม่ได้เหยียนชิวถงรับน้ำชามาดื่มพรวดลงไปทีเดียวไม่รู้ว่านางรู้สึกไปเองหรือไม่ ว่าเมื่อชาอุ่นร้อนไหลลงสู่ท้องไอร้อนก็แผ่ซ่านไปตามร่างกายที่หนาวเหน็บนางรู้สึกอบอุ่นขึ้นไปทั้งตัวแม้แต่อาการเจ็บป่วยก็ราวกับกระเตื้องขึ้นไม่น้อย หลงจู้ฝางไม่ทราบว่าให้น้าเหยียนพักผ่อนอยู่ที่เรือนด้านหลังนี้ก่อนได้หรือไม่รอให้พวกข้าจับจ่ายซื้อของเสร็จค่อยกลับมารับนางไปพวกนางเสียเวลามามากพอดู ไม่รู้ว่าพวกท่านอาก้าวจะร้อนใจเพียงใดแล้วพวกนางสองพี่น้องจะต้องรีบกลับไปสมทบกับพวกเขาและซื้อของรับปีใหม่ก่อน หลงจู้ฝางยึดถือตามที่นายท่านสามดูแลให้ความสำคัญกับแม่นางน้อยเขาจึงไม่อาจปฏิเสธได้ไม่เพียงจัดที่ทางที่เหมาะสมให้เหยียนชิวถง ให้เด็กลูกจ้างต้มยาให้นางดื่มแต่ยังหยิบชุดนวมใหม่ที่ภรรยาของตนเพิ่งตัดเย็บเสร็จมาให้นางเปลี่ยนด้วย ตอนที่กู้เยี่ยกับกู้หมิงมาเจอกับพวกท่านอาก้าวบนถนนใหญ่ครอบครัวอาก้าวทั้งสามคนตามหาตัวสองพี่น้องกันจนแทบบ้า สองพี่น้องยอมรับคำบ่นว่าของท่านอาก้าวและอาสะใภ้อย่างสำนึกผิดด้วยใจจริงจากนั้นจึงค่อยอธิบายสาเหตุที่มาช้า หลังจากได้ฟังว่ากู้เยี่ยใช้เงินสองตำลึงซื้อหญิงรับใช้ที่ป่วยไข้มาคนหนึ่งอีกทั้งยังออกเงินไปนางไปรักษาอาสะใภ้ก้าวเดิมทีคิดจะต่อว่าอะไรอีก ในที่สุดก็ข่มอารมณ์ลงได้ถอนหายใจแล้วกล่าวว่าเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารจริงๆพระท่านว่าไว้ช่วยชีวิตคนดีกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้น พวกเจ้าสองคนทำถูกแล้วแต่เหตุล่าช้าครั้งนี้ทำให้พวกเราต้องอยู่ในตำบลต่ออีกหนึ่งวัน กู้ลี่เอ๋อกลับยิ้มพูดท่านแม่นานๆทีพวกเราถึงจะได้เข้าตำบลกันสักครั้งก็ควรเดินเที่ยวให้นานๆหน่อยไม่ใช่หรือ แถมยังต้องซื้อของปีใหม่มากมายขนาดนั้นเวลาวันเดียวจะไปพอได้ที่ไหนกัน อาสะใภ้ก้าวจิ้มนิ้วชี้ไปที่หน้าผากลูกสาวเจ้านี่พูดง่ายนักนะจะอยู่จะกินในตำบลไม่ต้องใช้เงินหรือไงถึงเวลาไม่มีเงินจ่ายเขาเดี๋ยวก็เอาเจ้าไปขายเสียหรอก ท่านแม่ บ้านเราก็มีแค่ข้าเป็นลูกสาวคนเดียวท่านขายลงแต่ท่านพ่อขายข้าไม่ลงแน่ใช่หรือไม่ท่านพ่อกู้ลี่เอ๋อแลบลิ้นใส่มารดาแล้วเข้าไปอ้อนบิดาให้ปลอบขวัญ กู้โม่พยักหน้าใช่แล้วลูกสาวข้ารู้เรื่องรู้ราวทำงานเก่งทั้งยังช่างเอาใจเช่นนี้ต่อให้เงินมากแค่ไหนก็ไม่ขายหรอก กู้ลี่เอ๋อยิ้มกริ่มอิ่มเอมใจ นี่คือความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกแบบปกติทั่วไปสินะพ่อพิลึกพิลึกอย่างกู้เฉียวนั่นเกรงว่าในโลกนี้คงหาคนที่สองออกมาได้ยากจริงๆทำไมถึงชอบให้ลูกต้องคอยก่อหายนะให้ด้วยเล่ากู้เยี่ยมองครอบครัวกู้ลี่เอ๋ออย่างชื่นชม กู้หมิงดึงแขนน้องสาวเบาๆรู้สึกแสบจมูกตื้นตันน้องเจ้ายังพี่ข้ากับท่านปู่นะต่อไปข้าจะดีต่อเจ้าให้มากขึ้นเป็นเท่าทวีเลย ต่อไปท่านก็ต้องแต่งสะใภ้เข้าบ้านจะดูแลข้าได้ตลอดไปหรือกู้เยี่ยเก็บสายตากลับมาเม้มปากยิ้มให้พี่ชายก่อนถามเขาแบบติดตลก ใบหน้ากู้หมิงพลันร้อนเผาเขายังคงพยักหน้ายืนยันหนักแน่นอืมใครก็ไม่สำคัญเท่าน้องสาวข้าต่อให้เป็นพี่สะใภ้เจ้าก็เช่นกัน พี่สะใภ้ใครกู้หมิง เจ้ายังเป็นเด็กเป็นเล็กก็คิดเรื่องแต่งงานแล้วหรือ กู้ลี่เอ๋อได้ยินเพียงครึ่งครึ่งกลางกลางก็หัวเราะหยอกล้อกู้หมิงยิ่งเห็นใบหน้าเขาแดงขึ้นนางก็ยิ่งหัวเราะดังขึ้นอย่างล้อเลียน พี่ลี่ฉลองปีใหม่ต้องซื้อของอะไรบ้างหรือรีบบอกพวกข้ามาเร็วเข้าเถอะกู้เยี่ยรีบเปลี่ยนเรื่องสนทนาเพื่อช่วยพี่ชายของตน กู้ลี่เอ๋อคิดทบทวนอย่างจริงจังก่อนจะบอกว่าข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจนักรู้แต่ว่าต้องซื้อแป้งสาลีเนื้อสัตว์เอาไว้ใช้ห่อเกี๊ยว กับพวกข้าวฟ่างเหนียวถั่วแดงเอาไปทำซาลาเปาถั่วเหนียวสองและยังต้องซื้อเนื้อหมูไปทำหมูตากแห้งไว้กินตลอดช่วงฤดูหนาวด้วย พี่ลี่ทำไมพูดถึงแต่ของกินหลักของอย่างอื่นเล่ากู้เย่ซักถาม อืมหากเป็นบ้านที่มีฐานะขึ้นมาหน่อย ก็ต้องซื้อผ้ามาตัดเสื้อผ้าใหม่นอกเหนือจากนี้ก็คงซื้อกระดาษแดงมาเขียนโคลงกลอนคู่และตัดกระดาษเป็นลวดลาย หากไว้เชิญเทพเจ้าเตาไฟก็จะซื้อธูปเทียนขนมลูกอมต่างๆข้าจำได้แค่นี้แหละไม่เช่นนั้นเจ้าต้องลองถามท่านแม่ข้าดู กู้ลี่เอ๋อเค้นสมองคิดสุดกำลังแต่ก็คิดออกมาได้เพียงเท่านี้